สวัสดีครับผม นี่ถ่ายบรรยากาศครับผม นี่คือทางเข้าหมู่บ้านครับ ทางเข้าหมู่บ้านคำไฮครับผม นี่ครับ บ้านผมก็จะอยู่ ครับบริเวณทางเข้านะครับผม บ้าน ครับดูนะครับเนี่ยอันนี้คือหมู่บ้านแล้วครับผมถึง ซอยแรกครับผม ซอยที่หนึ่ง นี่โรงเรียนนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดู เดี๋ยวเลาะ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 ครับผม ว้าว ซอยหนึ่ง ไปนี่ครับเดินทางด้วยจักรยานนะครับผม จักรยานนะครับ ตรงนี้เป็น น้องทางเข้านะฮะ มีศาลาด้วยนะ นะ มีศาลานะครับ ก็มีรถ เข้าหมู่บ้านข้างในก็ประมาณนี้ นะไปดูกันครับผม ผมพาไปดู ครับ หลักกิโลครับผมหลักกิโล โอ้27 28นะครับผม ครับโรงเรียนนะครับผม โรงเรียน ไปใส่พ่อไปใส่
ไปบ้านนี่นะ
บ่
ไปใส่
พ่อก็มาเลาะเล่นนี่แหละเลาะถ่ายบรรยากาศจังหน่อย ให้อันพี่น้องเพิ่นเบิ่งสันดอก โอ้ปั่นบ่ได้พี่น้องเลย เมื่อยแฮง ขึ้นเนินด้วยครับ พี่น้องดูป้ายนะครับผม นี่โรงเรียนบ้านผมครับผม ครับผม พี่น้องคนในบ้านเขาก็ทักทายกันดีนะครับผม คำพูดดี ดีมากเลยคนบ้านผม ขนาดจนๆอย่างผมเขายังไม่รังเกียจนะคิดดู คนบ้านผมผมก็ยอมรับนะ สุดยอดครับพี่น้องคนบ้านผม จิตใจดีครับผมทักทาย นี่ครับผมป้ายทุกอย่าง ถ่ายดูนะครับผมจะซบเซาไปหน่อย เข้าสู่หน้าแล้งครับผมบรรยากาศ อันสวยงามก็จะหายไปครับภาพบรรยากาศที่ว่า เขียวๆนะ ครับผม ครับหมู่บ้านคำไฮครับผมหมู่บ้านคำไฮ นี่ โอ้ มือกล้องก็ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เนาะพี่ๆเนาะ ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ครับถ่ายบรรยากาศให้ดูครับผม ไม่มีโอกาสได้มา ผมจากไป ก็ไม่ได้มาบ้านเขาประมาณ6 ปีครับผม นานผมจะมาครั้งหนึ่ง หมู่บ้านของผมก็ประมาณนี้ครับผม หลังก็จะประมาณนี้แหละ ก็จะไม่หนีกันเท่าไหร่ เป็นบ้านไม้ครับผม ครับ นะครับมาถึง ซอย2ครับผมซอย2เดี๋ยวผม ขออนุญาต จอดรถก่อนครับผม ว่า ครับผม นี่ครับซอยเป็นสี่แยกครับผมเข้าหมู่บ้านครับผม ครับป้ายก็ดูตามนี้นะครับผม ครับผมขอพาน้องหมาไป เด็กๆรุ่นน้องครับ รุ่นน้องผม เยอะ เยอะเลยครับผมนี่ครับทะลุ มองเห็นไหมครับพี่น้องมองเห็นชัดไหมครับผม ครับผม หมู่บ้านของผมนะครับอันนี้ โอ้เหนื่อยพี่น้องโรงเรียนครับพี่น้องโรงเรียน นี่นะครับผม โรงเรียนบ้านผม กว้างไหมครับพี่น้องกว้าง กว้างไหมครับกว้างไหมครับพี่น้อง นี่ครับหมู่บ้านของผม เป็นหน้าฝนก็จะเขียวหน่อย ไม่ได้รดน้ำนะพี่น้อง แห้งแล้ง เข้าไป คนโรงเรียนก็เป็นบ้านของกำนันครับผม ก็ญาติๆกันนี่แหละ ใช่คนอื่นคนไกลหรอก ครับดู ก็จะมี บรรยากาศบ้านนอกแล้วเนาะประมาณนี้ โอ้ยมืดจัง มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นตัวหนังสือข้างบนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อ่ะไปต่อครับพี่น้อง ไปต่อไปต่อ อันนี้ พ่อพลครับพ่อพลไปเอ้า ทั้งไหนเดี๋ยวนี้ แล้วถ่ายภาพไอ้หมู่บ้านคำไฮของเราให้ชาวโลกเขาดูสันดอกผมก็เลย เนี่ยอีพ่อ นี่คนเฒ่าคนแก่บ้านผมเนี่ยนะผม อันนี้ก็ถือว่าเฒ่าเติบแล้ว
82 ปีบ่เฒ่าแล้ว
โอ้82อ่ะ
ได้แล้วบ่
ยัง อ่ะโอเคพ่อ ครับผม ประมาณนี้นะครับผมอยู่กันแบบ ทักทายกัน แบบเป็นกันเองมากๆนะครับบ้านผม ผมก็ เป็นคน ถามว่ากินเหล้าไหมก็กินนะเนาะแต่ก็ คนเฒ่าคนแก่เขาก็รักนะเพราะผม ไม่รังแกใครผมอยู่ในหมู่บ้านนี่ผมไม่เคยขโมย ไม่เคย รังแกใคร เขาก็เลยรักผม นี่ครับหมู่บ้าน ซอยที่เข้าหมู่บ้านผมเข้าบ้านผมก็จะอยู่ซอยนู้นครับสุดท้ายเลยครับผม เลี้ยวซ้ายครับผมจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็จะเข้า บ้านผมพอดี ครับผม จะประมาณนี้ครับบรรยากาศ ก็จะ บ้านนอกนะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะก็ขอขอบอกขอบใจนะครับพี่น้องทุกท่าน เข้ามาดูให้นะครับบรรยากาศ หมู่บ้านของผมครับผม หมู่บ้านพัฒนาครับผม กำลังพัฒนาครับผม หมู่บ้านคำไฮ แต่ในแต่ไรไม่เคยมีมา นี่แหละครับผม เนี่ยอยู่บ้านนี้แหละ บ้านแผ่นดินธรรม